ประเทศไทยรวมเรือชาติไทย เป็นประชารัฐ ปัดไทยน้องไทยผู้สูอยู่ดำรงชนไว้ดาตำรวจ นวลนวลนะ ขับสมุดติดใจที่รักสมุด แต่กิโลไม่ได้ เอกราชพิไทยไทยสรีสลาเรือโทยาดิชาชิลี อาเธอประเทศไทยน้องนี้ที่ใช้ชโย ข้าแต่พระบิดาของพระเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมา พระประสงค์จงสำเร็จในแก่งกีเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานมหาประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานประภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้า ไม่ให้แก่การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากเราชั่วร้ายฟูอาเมน สนุกนี่หนึ่งเลยค่ะ